สวัสดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพบ่อน้ำตกนะครับ ก่อนที่ผมจะได้ทำการปรับปรุงนะครับ ต้องบอกว่าสภาพณปัจจุบันนี้เนี่ยครับที่เห็นอยู่เนี่ยครับผ่านมาประมาณเกือบ1 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ที่ผมได้ทำน้ำตกไปนะครับ ผมก็ได้ทำการปรับปรุงแล้วให้น้ำตกเนี่ยกลับมาดูดีนะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับ โดยในคลิปนี้ผมก็จะบอกด้วยว่าปัญหาที่ผมเจอที่ทำให้สภาพน้ำตกผมเนี่ยสูญเสียไปหรือว่า ต้นไม้ต่างๆเนี่ยได้ตายลงไปเนี่ย มีอะไรบ้าง ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำแล้วก็เพื่อบอกเป็นแนวทางในการป้องกันนะครับ รวมถึง สิ่งที่ผมทำการปรับปรุงไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับเนี่ยผมก็ไปหาซื้อต้นไม้มาก่อนนะครับ เป็นต้นไม้ที่เราจะมาแทนต้นไม้เก่าๆที่ได้ตายไปบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เสียเงินไปประมาณ
โอนเพิ่มนะครับ
750 บาทนะครับซื้อต้นไม้พวกนี้มาเพื่อเอามาเปลี่ยนกับน้ำตกนะครับ
เป็นต้นไม้ที่เราได้นะครับวันนี้ จะไปแต่งน้ำตกให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิม
เราไปดูต่อในคลิปที่ผมอธิบายนะครับ
สวัสดีนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำ น้ำตกไปประมาณสัก10 เดือน 11 เดือนแล้วนะ เกือบ1 ปีแล้วเนาะ ก็ต้องบอกว่าสภาพณปัจจุบันนะครับ ผมจะพามาดูนะ ก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นสภาพตามนี้เลยนะครับ มีความผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะติดสแลนนะครับ เป็นสแลนด้านบนนะครับ เนี่ยเป็นสแลนด้านบนนี้นะครับ แล้วมันก็จะไม่ค่อยมีแดดนะครับ ส่องลงมาที่น้ำตก แล้วก็บริเวณต้นไม้ต่างๆ ที่ผมได้ปลูกไว้เนี่ยเขาก็จะเขียว เขียวขจีเลยนะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้โดนแดดนะครับ สภาพดูนะครับ จากที่เคยเขียวๆนะครับ ตอนนี้สีแดงหมดแล้วนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะกางสแลนใหม่นะครับ ก็คือตอนแรกที่ก่อนเอาสแลนออกเนี่ย ต้นลีลาวดีนะครับ ตรงเนี้ยเขาเขียวนะครับ ใบเขาเยอะนะครับ ผมก็เลย เห็นว่ามันมีใบของต้นลีลาวดีปกคลุมอยู่แล้วนะ แดดไม่ค่อยส่งลงมา ก็เลยเอาสแลนออกไปนะครับ แต่พอณช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่าใบของลีลาวดีเนี่ยเขาตกหมดเลยนะครับ แล้วทำให้แดดเนี่ยส่องลงมาที่น้ำตกนะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยนะครับ คิดว่าจะมาทำการ ปรับปรุงนะครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ใหม่นะครับ รวมถึง การล้างบ่อใหม่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวขึงสแลนใหม่ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันแสงที่จะลงมาตรงนี้ เพราะว่า ต้นไม้ต่างๆที่ปลูกบริเวณนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ต้องการแดดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจาก ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยน้ำตกของเราเนี่ยจะกลับมาสวยงามได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ รวมถึงต้นไม้ต่างๆด้วยนะครับ จะเห็นว่าน้ำก็จะเขียวอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็วันนี้มีสมาชิกรอ ช่วยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ต้องบอกว่าสแลนเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับบริเวณน้ำตกนะครับ เพราะว่าต้นไม้ต่างๆที่เรามาปลูกนะครับ หรือว่ามาไว้ที่น้ำตกเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ ไม่ต้องการแสงแดดแบบ 100% นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีการขึงสแลนไว้นะครับ เพื่อ ช่วยเขานะ ไม่งั้นนะครับ จะทำให้ต้นไม้เนี่ย ตายหรือเหี่ยวแห้งแบบของผมได้นะครับสำหรับใครที่ จะปลูกนะครับ ต้นไม้ที่น้ำตกหรือเลือกต้นไม้มาปลูกที่บ้านเนี่ยก็ต้องศึกษาด้วยนะครับว่า ต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยเขา ต้องการแดดเป็นลักษณะอะไรยังไงบ้างนะครับผม ก็หลังจากผมกางสแลนไปแล้วนะครับ ผมก็มาทำการเคลียร์ พื้นที่แล้วก็ปล่อยน้ำเก่าเนี่ยทิ้งนะครับ ต้องบอกว่าน้ำเนี่ยผมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ตั้งแต่ทำมาเกือบจะ1ปีนะครับ ก็คือใช้น้ำอันเดิมแล้วก็เติมน้ำเข้าไปบ้างนะครับ เติมน้ำที่มันลดเนี่ยเข้าไปบ้างแค่นั้นเอง แต่บอกเลยว่ายังไม่เคยล้างบ่อเลยนะครับ ก็นี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ ทำน้ำตกมาตั้งแต่ต้นนะครับ
อุ้ยน้ำใสมาก
ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราล้างบ่อนะครับ เริ่มล้างแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วเห็นไหมครับ
พ่อค่ะทำไมพ่อไม่อัดไว้อ่ะ
อัดอะไรลูก ยังลูกพ่อปล่อยน้ำให้มันไหล ก็จะมาให้ดูว่านะครับ บ่อเนี่ยก็ยัง เก็บน้ำได้ดีอยู่นะครับ ไม่มีน้ำรั่วเลยนะครับ แล้วก็ อยากให้เห็นว่าผมก็มีการต่อตัวท่อนะ ท่อที่สำหรับปล่อยน้ำนะครับ เวลาเราจะถ่ายน้ำนะครับ ก็จะมีรูนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ส่วนปั๊มเนี่ยผมใช้ปั๊มนี้นะครับ เป็นของเนี่ยครับ ชื่อเนี่ยครับ โปโลนะครับ ตอนนั้นซื้อมาตัวหนึ่ง900กว่าบาทนะ ผมซื้อ จากร้านนะครับ แต่เนี่ยลองดูในเน็ตดูนะ ถ้าเกิดใครจะซื้อนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเป็นปั๊มสำหรับดูดน้ำนะครับ ดูดเข้าไปแล้วก็ต่อท่อนะครับ ท่อเข้าไปแล้วก็ขึ้นไปบนนู้นเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลลงมาตุ๊บๆๆตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ ทำความสะอาดแล้วก็จัดแต่งต้นไม้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ จะกลับมาสวยได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
ลองเข้าไป น้ำใสดีอ่ะ
นะครับ น้ำเริ่มใสแล้วนะครับ
อยากลองเข้าไป
ดูก่อนพักก่อน
อยากลองเข้าไป
โอเคนะครับ
จากนั้นผมก็เริ่มไปหานะครับวัสดุอะไรต่างๆที่มีอยู่ในบ้านนะมาเอามาตกแต่งนะครับ บางส่วนนะครับต้นไม้ที่ดูแล้วมันไม่ได้ใช้รกนะครับ ก็เอาออกไปด้วยนะครับ ทำการย้ายก้อนหินบางส่วนนะครับ ไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มมุมมองใหม่ๆ ขึ้นมานะครับ
จากนั้นเราก็เริ่มทำการจัดเรียงนะครับ แล้วก็เตรียมในส่วนของต้นไม้ หรือว่า ก้อนหินต่างๆเนี่ยที่เราจะไปตกแต่งบริเวณน้ำตกของเรานะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังปลูกต้นกีบแรดนะครับ ซึ่งจะไปไว้ตรงนู้นนะ ไว้ตรงนู้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ พยายามที่จะ เอาเขาเข้ามาใส่ในตัวกระถางที่เป็นหินตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้พวก เดี๋ยวจะใช้พวกนะครับฟองไอหินฟองน้ำนะ ใส่ไว้นะครับ ด้านข้างเพื่อไม่ให้กาบไอพวกเศษ กาบมะพร้าวนะครับ มันหลุดเวลาโดนน้ำนะครับ นี่ครับ
ต้องเอาถาดนี้ข้างล่างออกมาอีกเปล่า
อันนี้เราจะเอาปลาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ให้เขาสัมผัสกับอุณหภูมิของน้ำที่เราจะปล่อยเขานะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาในน้ำเนาะ ครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ ปั๊มด้วยอะไรด้วยนะครับ เราจะทดลองนะครับ ทดลองเปิดน้ำดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ จะลองเปิดน้ำดูนะครับ เปิดแล้วนะครับ นี่ครับ ตกมาแล้วน้ำตกของเรา นี่ นะครับ
เอาไงอะคะ
เดี๋ยวพ่อไม่ปล่อยปลาเดี๋ยว จะได้จบแล้วนะครับ การ ปรับปรุงน้ำตกของเราวันนี้ มานี่มานี่แล้วพ่อแกะให้มาเอิญจะอุ๊ยน้ำรั่วเลย ของหนูไม่ต้องลูกอันนั้นปล่อยในบ้าน
ต้องล้างตู้ปลา
อ่ะพ่อแกะอย่างนี้ดีกว่า อ่ะพี่ไอ้อ่ะปล่อย อ่ะพี่ไอ้จับเทอ่ะ ใกล้ๆอ่ะเทเลย
มันเทไม่ได้อะ
ไม่ถึง
เนี่ยจับเทอ่ะ
เดี๋ยวไม่ปล่อยในตู้
ปลาปล่อย เลยลูกต้องไปแล้ว6ตัวนะครับปลา
เปิด
กำลังมี
ครับ
น้ำก่อน ปิดน้ำปะ
นี่นะครับปลาคาร์ฟ
ไฟฟ้า
ก็สำหรับบ่อสำหรับน้ำตกอันนี้ก็ที่ผมได้ทำไว้ประมาณเกือบ1 ปีแล้วนะครับ สามารถ เข้าไปดูวิธีการทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มลิงก์ไว้ให้นะครับ
สุดท้ายนะครับผมก็ได้ทำการ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับบริเวณด้านบนนะครับ โดยเอา ต้น หนวดเขาฤาษีนะครับ ไปแขวนไว้ด้วยตรงนี้นะครับ ก็เป็นการตกแต่งเพิ่มเติม ให้ดูแบบ มีสีเขียวๆมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ก็ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการปรับปรุงนะครับ น้ำตกนะครับที่ผมได้เคยทำไว้นะก็ผ่านมาเกือบ1 ปีแล้วนะครับ ที่ผมได้ ทำไว้แล้วก็ มีความผิดพลาดอย่างที่ได้บอกไปนะครับ เรื่องของสแลนนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะสแลนเพราะว่าต้นไม้ที่เราปลูกอยู่บริเวณโซนของน้ำตกเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ โดนแดด แรงๆไม่ได้นะครับ แล้วก็เขาเนี่ยจะตายเนาะก็อย่างต้นนี้ของผมเนี่ย นะครับก็รอดูว่าหลังจากที่ได้สแลนไปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะกลับมาหรือเปล่านะ ก็ยังมีเขียวๆอยู่บ้างนะแต่ตรงที่โดนแดดไปเนี่ยเขาจะออกแดงๆหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงเขาจะฟื้นหรือเปล่านะครับ ส่วนน้ำตกนะครับ ก็ ตั้งแต่ทำไปเนี่ยเกือบ1 ปีเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ ก็ปล่อยแค่ใส่น้ำเพิ่มไปให้เขา วนอยู่แบบนี้นะครับ แต่วันนี้ได้เปลี่ยนน้ำไปแล้วก็น้ำก็ใสขึ้นมา ยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ปล่อยปลาคาร์ฟไป6 ตัวนะครับ ปลาคาร์ฟก็ว่ายอยู่นะครับ กำลังทำความ คุ้นชินกับบ่อปลาใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับการปรับปรุงนะครับ ในวันนี้ก็น่าจะจบไปประมาณนี้นะครับ ก็ ใครที่อยากดูวิธีการทำตัวน้ำตกนะครับ ผมก็มีคลิปในการทำอยู่นะครับ ก็มีขั้นตอนแรงต่างในการทำอยู่นะครับ สามารถกลับไปดูได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ หลังจากคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ